สวัสดีครับ ก็เป็นทริปแรกของซีซั่นนี้นะครับ โดย อาจารย์ป๋อง มากับเรือจิกจิตสัมผัสอีกแล้ว จิกเปิดสมุทร นี่เราสามคนอีกแล้วนะครับ ต้อมกาตั้ม ยังไง
ชุดนี้มัน
ไม่มีผิดหวังอ่ะ
เจ็บ ปลาเจ็บปลาเจ็บด้วยนะ
อันนี้แน่นอนนะฮะ เจ็บด้วยกันนะ ไม่ได้เจ็บคนเดียว
พี่ก้าว่าไงครับวันนี้
ก็ ถ้าพี่เจ็บผมก็เจ็บครับผม
ตอนนี้พี่ต้อมได้ hook up แล้วนะครับ
แม่งได้ แต่ถ้าว่ายอย่างเฉียง พอแป๊บมันต้องขึ้นอยู่น้ำเออไม่ขึ้นอยู่
ดูดิ
แต่ช่างมันเถอะอะไรก็ได้ ดู ของได้ตัว
Bass. This a bass. This a bass. ต้อม jigging ยังไงก็ยังเป็นต้อม jigging อยู่ดีนะฮะ
ไหวไหมครับพี่ลงไหมครับลงไหมครับผม ไม่ลง พี่สั่งมาผม
โอ้ keeper เดี๋ยว yeah ในที่สุดจานต้อมก็เป็น striper ต้อม striper finally
เอ้ยไม่ต้อง
อย่าหยอดลึก แค่นั้นนะ
ตอนนี้ พี่ก้าได้ hook up How do you feel
Feel good feel so
ขอดูขอ ดู
โอ้โหมาแล้วมาแล้วโดนไซเปอร์
good.
It's coming up, coming up, coming up. โอ้สีรับบินตัวใหญ่เหรอพี่ก้า โอ้ big one เฮ้ย ตามมา push
ตัวใหญ่ตามมาพี่ ก็มีตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยอ่ะ มา Yeah, that's a follower, right? Yeah.
ลีดป่ะลีดเรื่อง
พี่ต้อมกำลังเป็น ฆาตกรอยู่นะครับ ตัดไปแล้ว keep หรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ keeper เปล่า